สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เป็นใน deck ของ E-Hero นะ มันจะฟิวชั่นกันยังไง และใน Extra Deck มีตัวอะไรมั่ง ผมอาจจะมีไม่ครบนะครับ แล้วก็อาจจะฟิวชั่นกันแล้วไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันครับว่ามันฟิวชั่นยังไงมั่ง อ่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยใน Extra Deck มีอะไรมั่ง นี่ครับใบแรกก็คือ Phoenix Guy ผมไม่แน่ใจว่ามันฟิวชั่นกับ Phoenix Guy ตัวไหนนะ อันนี้ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้ด้วย ก็การ์ดก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้สปาร์คแมนเดี๋ยวผมจะมีแบบเป็นตัวละครนะ ว่าตัวไหนมันฟิวชั่นกันบ้างครับ เพราะว่าผมจัดไปแล้ว อันนี้ก็จะมาเปิดในส่วนที่ผมไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวนั้นมัน มีอะไรมั่งที่ต้องฟิวชั่นนะ วัตถุดิบ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดปลอมแหละ การ์ดปลอมนะฮะ บางตัวที่ฟิวชั่นกันผมก็การ์ดมันไม่ได้เขียนนะ ว่าแบบชื่อภาษาไทยมันอะไรมั่ง เพราะตอนเด็กผมจำจากการ์ตูนเอาครับตอนนี้จำไม่ได้แล้วครับ ลืม มาเริ่มเปิดแฟลชสักหน่อยครับ เปิดแฟลช นี้ The Shining ไม่รู้ว่า มันมาตอนไหนเหมือนกันครับ น่าจะซีซั่นสุดท้ายมั้ง ก็ส่วนมากก็จะเป็นเนออสส่วนใหญ่นะที่ฟิวชั่น ก็อดเนออสนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าฟิวชั่นยังไงเหมือนกัน แต่ก็เอฟเฟกต์ก็ตามนี้นะครับ การ์ดก็จะสวยๆหน่อย ตัวนี้ผมจะไม่ผิดว่าตัวข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเป็นของเพื่อนของยูกินะ ที่ตัวเล็กๆหน่อย น่าจะชื่อโชแหละ มาฟิวชั่นกันนะ น่าจะ tag duel ด้วยกันนะ หรือไม่ก็แบบ duel ฝากการ์ดไว้ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้2ใบเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนออสกับไอ้นี่นะยูเบลนะครับ รวมร่างกัน น่าจะเป็นซีซั่น3มั้ง ที่เจอกับยูเบล Aqua Dolphin ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าน่าจะใช่ตัวนี้นะ Aqua Dolphin เพราะว่ามันมีหงอนเหมือนกัน <laughs> อันนี้ใน Extra Deck ก็เป็นตัวพิเศษอันเนี้ย มันจะมาธรรมดาไม่ได้นะครับ ก็รวมๆมาอยู่ในนี้แหละ เหมือนกัน แมกมาเนออส เขาก็จะแบบเก็บนี่นะ ตอนฟิวชั่นกันก็จะเก็บรายละเอียด เฮ้ย การปลอม <laughs> รูปหัวใจก็มา อันนี้นะตัวแทนของ Aqua Dolphin เนาะ รู้ใช้ไงนะฮะ นี่ก็อย่างที่บอกครับ มันเอฟเฟกต์มันไม่บอกนะว่ามีตัวฟิวชั่นมั่ง อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ ก็เลยไม่รู้จะหาวัตถุดิบที่ไหนมาเหมือนกัน อันนี้ฟิวชั่นแบบพิเศษมั้ง ก็ E-Hero อีกตัวหนึ่งนะครับ มาครับ ก็ต่อไปก็มาเปิดกันเลยว่าซีซั่นแรกก็เราจะเจอตัวที่ฟิวชั่นกันก่อนก็คือนี่ครับ Burst Lady แล้วก็ Featherman นะครับ ฟิวชั่นกันโดยใช้การ์ดฟิวชั่น ก็จะได้เป็นนี่ครับ Flame Wingman นะครับ การ์ดอย่างเท่ นี่น่าจะเป็นตัวแรกในซีซั่นแรกนะ ที่โผล่มาก่อนเลย ก็คือใช้พวกนี้ฟิวชั่นกันครับ เท่ไปเลยครับ ส่วนการ์ดฟิวชั่นนี่ใช้ตลอดนะ ผมวางไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะ ไปต่อกันเลย การ์ดมันเยอะครับตัวฟิวชั่น ส่วนมากมันก็ซ้ำแหละ อันนี้ผมไม่เรียงนะครับ เพราะจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไหนมาตอนไหนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Flame Wingman นะ จะต้องใช้ Flame Wingman เท่าที่อ่านดูนะ Flame Wingman กับ Spark Man นะครับ Spark Man นี่ มาฟิวชั่นกันนะครับ นี่ตอนนี้ฟิวชั่นกัน แล้วมันกลายเป็นตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ นี่กันครับ นี่ อันนี้จะเป็น Burst Lady Burst Lady แล้วก็ Bumper Man นี่ครับ Bumper Man ฟิวชั่นกันนะ กลายมาเป็นตัวนี้ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ ว่าชื่อว่าอะไร ก็ฟิวชั่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็น Spark Man กับ Necro Dark Man นะครับ ซึ่ง Necro Dark Man ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนครับ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มี Spark Man เป็นตัวฟิวชั่นด้วย มาต่อกันเลย นี่ อันนี้เป็นบับเบิ้ลแมนกับเคลแมนนะครับ มันเอาน้ำมาฟิวชั่นกับดินนะ นี่ บับเบิ้ลแมนกับเคลแมนฟิวชั่นกันเป็นตัวนี้ พลังป้องกันเยอะมากก็ประมาณนี้ครับเหมือนเอาดินน้ำลมไฟมาฟิวชั่นกันก็น่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเคลแมนกับเบิร์สเลดี้นะครับก็จะเป็นดินกับไฟนะนี่ ดินกับไฟฟิวชั่นกันกลายเป็นตัวนี้ความสามารถก็ตามนี้นะครับ ต่อไปตัวไหนดีตัวนี้กัน นี่เป็นเฟเธอร์แมนกับเบิร์สเลดี้นะมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือมันจะไม่เป็นเฟสเฟวิงแมน ต่อไปก็ตัวนี้ก็จะเป็นสปาร์คแมนกับเอชแมนนะครับสปาร์คแมน แล้วก็เอชแมนนะครับ นี่ครับตอนตัวนี้ฟิวชั่นกัน ขออภัยในการเน็ตแพดด้วยนะครับ <laughs> ก็ลองกันจะเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปก็นี่นะครับจะเกี่ยวกับ เวทมนต์สนามนะนี่เวทมนต์สนามช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าทุกตัวที่รวมฟิวชั่นกันนะไม่แน่ใจว่าใช้การ์ดฟิวชั่นหรือเปล่านะครับที่เนออสฟิวชั่นกับพวกเอ็นทั้งหลายนะอันนี้ก็เป็น เนออสนะครับแล้วก็ เอ็นโกมอส น่าจะรวมร่างกันแล้วครับกลายเป็นตัวนี้ มันแบบใช้ถ้าอ่านดูแล้วมันไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นนะคือรวมร่างกันได้เลยแต่ว่าจะอยู่ได้1 turn นะหลังจากนั้นก็จะกลับเข้า extra deck นะก็ถึงต้องมีการ์ดเป็นนี้ครับการ์ดเวทมนต์สนามนี้จะช่วยแบบว่าไม่ให้กลับเข้าเนี่ย extra deck นะครับจะอยู่ได้ตลอดเลยถ้าการ์ดสนามนี้ไม่ถูกทำลายนะครับ ครับก็ไอ้นี่ก็มีอยู่3ใบเลย ต่อไปก็ตัวนี้ เนออสกับตัวที่เป็น ตะกั่แตน เอ้ยด้วงเลยนี่ รวมร่างกันนะครับไม่ได้ฟิวชั่น ก็ที่รวมร่างกับ N ทุกตัวที่เนออสมารวมร่างกับตัวก็จะอยู่ได้แค่ turn เดียวนะแล้วก็กลับเข้า extra deck ถ้าไม่มีเวทมนต์สนามนะครับอันนี้คือที่ต้องอธิบายแยกก็ไม่งั้นคลิปนู้นยาวแน่นอนเลยครับ ต่อไปก็นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนออสกับ อันนี้นะครับ Hummingbird รวมร่างกัน นี่ ก็จะเท่ๆหน่อย ต่อไปก็ เนออสกับตัวนี้นะครับ N ตัวนี้ รวมร่างกันนี่ จะเป็นตัวนี้ครับมารีเนออสถ้าวัตถุดิบในการรวมร่างผมผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะทำไม่ได้จริงๆครับต่อไปก็ตัวนี้ เป็น Neo Go Neo นะครับ ใช้ Neos กับ Omos นะ นี่ Gomos รวมร่างกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆแล้วกันนะครับ ก็เอฟเฟกต์ก็ตามนั้นครับ <laughs> ก็จะยาวๆหน่อย ต่อไปก็เป็นตัวนี้ เป็นการรวมร่างของ Neos แล้วก็ Black Panther นะครับ รวมร่างกัน กลายเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น Black Panther กับ Neos เหมือนกันนะ แต่ทำไมถึงเป็น E-Hero ในตำนาน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ใช้วัตถุดิบเหมือนกัน ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Bubble Man รวมร่างกับ Feather Man นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ต่อไปก็ตัวนี้ครับ เป็น Y Man นะครับ Y Man รวมร่างกับ Feather Man นะ Y Man แล้วก็ Feather Man รวมร่างกันเป็นตัวนี้ครับ มันก็จะมีปีกเท่ๆเลย ต่อไปตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็น เหมือนรวมธาตุอ่ะ ก็จะเป็น Clay Man คือดิน Bubble Man คือน้ำ แล้วก็ Bird Lady คือไฟ แล้วก็ Feather Man คือลมนะครับ มาฟิวชั่นกันกลายเป็นตัวนี้ครับ เอฟเฟกต์ก็ตามนี้นะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นนาคลอสนะ แล้วก็ Rainbow Dragon นะครับ มาฟิวชั่นกัน กลายเป็น Rainbow Neos นะครับ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับ มันก็จะเก่งกัน น่าจะเป็น Tag Duel นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น Tag Duel อันนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าไม่ใช่ Tag Duel ก็จะ ต้องใช้การ์ดใบนี้ช่วย Super Fusion น่าต้องใช้การที่ช่วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ การ์ดที่ฟิวชั่นกันเยอะแยะเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และการรับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปใหม่ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย